สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวพลอีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้บ่าวพลก็จะเสนอเมนูลาบปลานิล ต้มปลานิลครับ ลาบแบบลาบสุก ลาบล้วนครับผม เป็นชิ้นงามๆพี่น้อง บ่เละเด้ครับ สูตรบ่าวพล มีวิธีทำอยู่เด้อครับเด้อ เข้าไปรับชมได้ ต้มก็ต้มใส่ผักกะแยงครับผม ก้อยลาบมะนาว ลาบสูตรบ้านๆครับผม เฮ็ดกินง่ายๆ มาครับมา แซ่บๆนำกันครับผม มาลุยกันเลย ต้มบ่าวพลก็ต้มใส่ผักกะแยงหอมๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นมีแต่กระดูกแหละครับ เนื้อบ่มีอะ เพราะว่าบ่าวพลลืบออกไปลาบแล้ว อันนี้เป็นซดน้ำครับ บ่าวพลเฮ็ดเป็นชิ้นงามคือเก่าครับผม ผักกับก็หลากหลายครับ มื้อนี้ก็ได้ผักติ้วมากินกับเนาะ ผักติ้ว ใส่กับก้อยปลา สุดยอดเลยครับนี่ เป็นตอนงามๆพี่น้อง ซดเอาเลย ผักชีลาว ข้าวเหนียวสองปั้นครับผม รองท้อง ซดเอาดีกว่า แซ่บๆเลยครับผม ยังเป็นชิ้นเหมือนเดิมครับผม สูตรบ่าวพล บ่าวพลจะบ่คนครับ จะลวกน้ำร้อน เทลวก เทลวกแล้วก็เทน้ำร้อนออก เทกลับไปกลับมานะครับ สองรอบพอ สามรอบบ่ได้ สุกโพด เละ เอาสองก็พอครับผม บ่าวพลก็เฮ็ดกินบ่อยคือกันครับ เมนูนี้ มาครับมา แซ่บหลาย ยามปีใหม่นะพี่น้อง กลับบ้านต่างจังหวัดครับผม ก้อยผักกะเดาก็เป็นใหม่ๆ ยอดจุ่มๆ ครับพี่น้อง กัดแกล้ม ก้อยใส่มดแดงครับ ยามปีใหม่ ฤดูปีใหม่ โอ้ เว้าแล้วก็คิดฮอดบ้านครับผม บ่าวพลหาโอกาสอยู่ครับ ว่าลูกชายปิดเทอมนี่แหละครับ กลับไปบ้านไปถ่ายคลิปท่งไฮ่ท่งนาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งวิวสวยๆ ครับ ถ่ายป่าเขาธรรมชาติครับ บ่มีเนื้อแล้วครับ ลืมเอาไปลาบไปแล้ว ซดน้ำ แซ่บหลายครับพี่น้อง หาผักกะเดาอยู่ครับ บ่มี เข้ากันคัก แซ่บหลาย บ่าวพลถนัดเรื่องอาหารครับ เฮ็ดกับข้าว ขึ้นห้องปั๊บ แต่กี้นึ่งข้าวครับ นึ่งข้าวกินเองพร้อม คุมื้อนี้บ่มีเวลาครับ ตั้งแต่เฮ็ดทำคลิปเนี่ย บ่ได้นึ่งเลยครับ ซื้อกินเอา แซ่บหลายครับพี่น้อง เอาให้เบิด ตอนปลางามๆเลยครับ บ่เละครับผม คือเดืองบับเดืองบับอยู่พี่น้อง แซ่บหลายครับ คำสุดท้าย ลองหามาเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม เมนูนี่แซ่บแซ่บครับ เทิงต้มเทิงลาบเลย บ่าวพลก็สิขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เอฟซีท่านใดอยากให้บ่าวพลกินอีหยัง ก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับผม บ่าวพลสิจัดให้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ